ขอไม่หยาบคายพอครับคำว่าไม่หยาบคายนิยามน่าจะรู้นะครับเพราะว่าหลายๆเมืองตอนนี้เขาก็ทำกันอยู่แต่ไม่เอาแบบ มัน หนักเกินไปอันนี้คือผมตัดจบเลยนะผมเบรกกลางคันเลยนะเพราะว่ามันเป็นคำสั่งของเมืองโดยตรงว่าต้องเบรกกลางคันเลย
เห็นไหมเห็นที่เขานั่งเห็นที่เขานั่งย่อป่ะไปย่อฟังอ่ะเขาลงไป
อ๋อทั้งสองฝั่งเรื่องอะไรกันขอรับโทษทีอันนี้เป็นสภาที่เขาเคลียร์เรื่องขอรับ
อ่าก็คือให้ผมเล่าก่อนถูกไหม
เอาง่ายๆคือเรื่องสีครับแค่นั้นเลย
มันเป็นเรื่องสีถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่เขาจะให้ผมเปลี่ยน
อ่าแล้วทีนี้เป็นยังไง
ก็เล่นครับเล่น
โอเคงั้นตกลงกันที่จะทำ story สีสูตรถูกไหม
ครับ
โอเค
นะเป็นรอแป๊บ
ไปทางเขตก่อสร้างของโอเคนะตอนนี้ก่อสร้างของโอเค
โอ้ยทุนขอคุณตำรวจหนึ่งท่านนะครับมีตกลง story
อันนี้ต้องทำสัญญาเรื่องสีสูตรไหม
ก่อสร้างของโอเคนะ หันหน้าไปทาง
อืมก็คือ เดี๋ยว
ทำครับทำท
อีกฝ่ายทำไหม อีกฝ่ายทำ
ทำทำ
ต้องถามว่าแพ้เปลี่ยนหรือว่าไงครับถ้า ถ้าแพ้แล้วไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับจะไม่ทำก็ได้
แพ้เปลี่ยนก็ได้ครับครับ
อีกฝ่าย
ไอชุคุณแทน
ำแพ้เปลี่ยนครับแพ้เปลี่ยน
ว้าว
ข้าน้อยคิดว่า ข้าคิดว่าท่านเตอร์น่าจะได้เขียนสัญญานะขอรับแล้วส่วนท่านยูก็คงจะต้องทำสัญญานะขอรับ
ให้ยูทำอ่ะ
ทำสัญญา
story เนาะ
สัญญา story เดี๋ยวเตอร์ จะเขียนร่างสัญญาสีสูตรขอรับ อันนี้คือเป็นข้อห้ามก่อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับที่เมืองได้ประกาศไปนะครับใน announcement เนาะแล้วก็ตัวสภาเองนะครับอันนี้ขั้นต่ำที่เราจะปรับก็คือ สอง เอ็ม จนถึง สิบ เอ็ม นะครับถ้ามีการบัฟนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่าอาเฮียหรือสัตว์เดรัจฉานอะไรต่างๆนะครับอย่าให้มาปล่อยหลุดออกกรงนะครับก็ขอความกรุณานะครับว่า เป็นคำพูดที่
ทำไม กดเรื่องของเซิร์ชไม่ได้ในสัญญา
สุภาพ
story อ่ะ
ทั้งสองฝ่าย
ครับ โอเคครับ
มึงกูปกติได้ใช่ไหมครับ
มึงกูปกติผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นปัญหาหรอกครับ
ชื่อเซิร์ชหายไปไหนล่ะ
ตรงนั้นครับ
เออใช่ชื่อเซิร์ชหายไปไหนอะ
ไปดูชิ้นหลังบ้านดิ
แป๊บนึง
ขอไม่หยาบคายพอครับคำว่าไม่หยาบคายนิยามน่าจะรู้นะครับเพราะว่าหลายๆเมืองตอนนี้เขาก็ทำกันอยู่แต่ไม่เอาแบบ มัน หนักเกินไปอันนี้คือผมตัดจบเลยนะผมเบรกกลางคันเลยนะเพราะว่ามันเป็นคำสั่งของเมืองโดยตรงว่าต้องเบรกกลางคันเลยนะครับผมไม่อยากเบรกกันแต่ขอให้
กูรู้ละชื่อแก๊งไหน
อยู่ในขอบเขตนะครับ เสียงดัง
เฮลิคอปเตอร์แล้วกัน
เสียงดัง อืมประมาณนั้นครับเนาะ พูดแบบเหมือนเลดเอ็มก็ได้หรืออะไรก็ได้ตามที่ประชุมเลยครับประมาณนั้นเดี๋ยวรอสัญญาสักครู่หนึ่ง โอเค
ไม่เป็นไร
ประมาณนั้น
เออเดี๋ยวสัญญาสตอนนี้ปุ๊บให้
ไม่เอาให้ยูทำให้ยูทำ
โอเค
ให้น้องทำไม่งั้นน้องจะเป็นยังไง ทางทางยูท่าทำได้เนาะเรื่องคำพูดเรื่องอะไรเนาะ
ครับ
อืมโอเคกูไปใส่ละในชิ้นหลังบ้าน
เซิร์ชได้ไหม
ทำได้ครับทำได้
โอเคทำได้เนาะโอเค
ไม่เป็นไรเอ็มเราตาม point เราตาม
โอเคถ้าทำไม่ได้ก็ยุติทันทีนะครับอันนี้ผมพูดก่อนนะครับในส่วนนี้ผมไม่ได้เป็นคนดูนะครับบางอย่างผมอาจจะไม่ได้ยินในไฟท์นะครับผมพูดก่อนคนที่ได้ยินคือข้างบนเลยนะครับถ้าเขาได้ยินว่ามันมีคำหลุดหรืออะไรไงเขาจะรายงานผมมาทันทีนะครับว่าอันนี้คือ คุณเจตนาบัฟกันอันนี้ผมต้องยุติ story อันนี้ย้ำเลยนะครับเนาะผมไม่อยากยุตินะอันนี้เข้าใจเนาะ ทั้งสองฝ่ายตามนี้ โอเคครับตามนี้ โอเคสัญญา story
โอเคหมอตำรวจพร้อมแล้วซึ่งส่วนต่อไป
ฮัลโหลครับสภาครับ
ครับ
ในกรณีที่ยุติครับแล้วผลเป็นไงครับ
ผลเป็นยังไงเหรอครับ เหมือนก็ปรับแพ้ทั้งคู่ได้เลยอะครับเพราะว่ามันมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพิจารณาตามหลักฐานแล้วกันครับในส่วนนั้นผมเข้าใจครับ ผมรู้ว่าคุณจะเล่นเหลี่ยมแต่ตรงนั้นเหลี่ยมมันมันต้องไม่มาใช้กับผมครับเพราะมันมันเป็นผลกระทบ ทั้งประเทศครับมันไม่ควรเกิดเหลี่ยมตรงนั้นขึ้นแน่นอน ยุติก็คือยุติแล้วผมก็ไม่ให้อะไรกลับคืนเลยประมาณนั้น
ได้ครับได้ได้
ที่แบบไม่นับ cooldown เลยนะ
สามนาทีใช่ไหม
ใช่ครับที่เราจะไม่เริ่มนับกันแล้วอะก็คือเราจะ standby ก่อนนะ
โอเคงั้นต่อไปเริ่มทำ
ฝากแป๊บนึงนะขอคุยกับประเทศก่อนฝากแป๊บ
ทีเนี้ยครับ อ่าโอเคเป็นในส่วนของยูท่ากับเซิร์ชเนาะในการเล่น story อุ้มเหินกันนะครับ ทีนี้สอบถามครับเงินเดิมพันเล่นกันเท่าไหร่ดีครับ
ผม tier สองครับมันได้เท่าไหร่ครับ
อีกฝ่าย tier สองเหมือนกันไหมแป๊บนึงผมเช็คแป๊บ โอเคครับ ทีนี้อ่ะเบื้องต้นเนาะทีเนี้ยครับ ทางฝั่งเซิร์ฟเป็นฝ่ายที่ยื่นในการชิงสีกับฝั่งยูท่าถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ ซึ่งตรงเนี้ยครับ ระบุตามกฎเลยเนาะในส่วนของเงินเดิมพัน story สีสูตรนะครับ ในข้อ หกจุดสอง เนาะทีเนี้ยก็คือในกรณีที่แก๊งเลเวลสองครับ ไปเริ่มเรื่องตีสีสูตรกับแก๊งเลเวลหนึ่งอะครับ อันเนี้ยเป็นมูลค่าการเดิมพันต้องอ้างอิงจากแก๊งเลเวลหนึ่งนะครับ อืมในกรณีตกลงกันไม่ลงตัวนะ อันนี้จะอ้างอิงในตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดตกลงกันลงตัว อันนี้เปิดฟรีได้หมดเลยครับ ถ้าเกิดตกลงกันลงตัว ลองพูดกันก่อนก็ได้ครับ ตกลงกันดู
ลองเสนอดูไหมครับ
เสนอมาเลยครับ
ยังไงดีครับทั้งสองฝ่าย
ของผม max เลยก็ได้ครับ
อืมถ้า max ก็คือตามเลเวลหนึ่งจะ สิบ เอ็ม ครับ อีกฝ่ายว่าไง
งั้นขั้นต่ำหนะครับ
ก็ตัดเป็นมูลค่ากลาง เจ็ดจุดห้า เนาะอ่าโอเค ทีนี้ เนื่องด้วยเอ่อเงินเดิมพันนะครับ มันเป็นในส่วนของอ่าแก๊งเลเวลหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนสล็อตอะครับ มันจะเป็นของแก๊งเลเวลหนึ่งด้วยนะ ในตรงนี้ มันจะเป็นยี่สิบยี่สิบนะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนี่คือจะเริ่มเล่นมาไหนดีเอ่ยจะตกลงก่อนไหมครับ
ถ้าคิดว่าไงครับ
สิบสี่ได้ไหมครับ ขอเป็นวันที่สิบสี่ได้ไหม
ผมอยากพรุ่งนี้แล้วอะ
คนน้อยนะครับ ถ้าพรุ่งนี้
ผมก็ไม่ครบครับตอนนี้
ถ้าอยากเล่นมันๆไหมครับ แบบเต็มยี่ห้ายี่ห้าเลยไหม ถ้ายี่ห้ายี่ห้าผมให้ได้วันที่สิบสี่ครับ ผมเอาให้เต็มได้เลย ขอเป็นวันที่สิบสี่ได้ไหมครับ
อะไรนะ
เอาพรุ่งนี้เลยครับ
โอเคงั้นในการตกลงตรงนี้ไม่ลงตัวนะครับ สภาตัดให้เล่นไวที่สุดเนาะ เวลาการเล่นกี่โมงดีครับ วันที่สิบสามพรุ่งนี้เลยไวที่สุด เริ่มกี่โมงดีครับ
ผมเสนอทุ่มครึ่งครับ
อีกฝ่ายเหรอ
ได้ครับทุ่มครึ่ง
โอเคเริ่มทุ่มครึ่งเนาะ สำหรับการเล่นยี่สิบยี่สิบนะครับข้อตกลงในการเล่นเนาะ อ่ะเป็นในส่วนข้อตกลงนอก peak time แล้วกันนะครับก็คือการฟาร์มงานขาวงานเหมืองงานผิดกฎหมายอันเนี้ยจะทำกันไหมนอก peak time
ไม่ทำหมดเลยครับทุกอย่าง
อีกฝ่ายแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่แค่จำนวนสล็อตยี่สิบยี่สิบ
ทำ
ไอ้นะครับ
ทำครับทำทำ
ทำใช่ไหมงั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมตัดให้ การเล่นกิจกรรมของประเทศเหรอครับ เล่นกันไหมนอก peak time
ไม่เล่นครับ
อีกฝ่ายแล้วครับ
เล่นครับเซิร์ชเล่นครับ
งั้นจะพาตัดเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ การฟาร์มงานขาว อันนี้อ่ะไม่อนุญาตแล้วกันเนาะนอก peak time งานเหมืองตกอนุญาตให้ ผิดกฎหมาย อนุญาตให้
ว่าถ้าเขาบอกว่าแล้วถ้ามีเจอ
เล่นกิจกรรม
เราก็
ไม่อนุญาตนะครับ
ก็จะจะมีโทษใน
อืม
ชัดเจนไปเลย
โอเคเนาะย้ำให้อีกทีนะครับ
ที่หมายถึง แก๊งเขา
งานขาวกับกิจกรรมของประเทศ
มันมีซิมเพิลยืนอยู่
ไม่อนุญาต
ซิมเพิลไม่ต้องถามแน่
ที่อนุญาตคือ
มันมันจะต้องมีคนหนึ่งอะถามแน่ว่า
นะครับ
แล้วถ้ามันมีคนหน่วยงานคนไหนไปดักล่ะครับแล้วแบบอย่างเงี้ยนี่ก็น่าจะพูดไปเลยว่าอ๋อถ้ามีหลักฐานก็ส่งแจ้งมาได้เลยครับ
ก็
ว่า
ที่เมื่อกี้ได้ชี้แจง
หน่วยงานคนนั้นมีความผิดวินัยไม่
ตอนนี้ครับ อยู่ในช่วงการขอความ
เรียกว่าอะไรนะที่เจ๊บอกอะ
ให้มันเป็น
อ่าจะโดนละเลยหน้าที่แล้วก็
อ่ะให้ให้ถ้าถ้าสมถ้าถ้าสมมติว่า
ฝ่าฝืน คำสั่ง
โทษ
ถ้าสมมติว่าเขาถามตรงนั้นมาเจ๊เจ๊ตอบตรงนั้นไปเลยนะ
อืม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค
ศพอุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูดช่วงแรกให้
ตามกฎเนาะ
ได้ครับก็เดี๋ยวเจฟเสริมช่วงช่วงสองให้ถ้ามีข้อสงสัย
ครับ
ได้ได้ได้
นะครับผม
ได้ครับได้ได้
อุ้มศพขึ้นรถก็นี้เป็นศพเปลือยครับ อันนี้ไม่อนุญาตให้ขึ้น
โอเคได้
ไม่อนุญาตให้อุ้มขึ้นรถนะครับ อ่าโอเค ผมลืมถามไปจุดหนึ่งเราจะเล่นกันกี่เออดีสิบถึงสี่สิบ
แม็กเลยก็ได้ครับ
อีกฝ่ายแล้วครับ
เหมือนกันครับ ผมผมถามเรื่องสล็อตอีกทีหนึ่งได้ไหม
โอเค สี่สิบเนอะ อ่าทำไมครับ
คือสล็อตนี่คือตามกฎประเทศถูกไหมครับ
สล็อตนะครับก็คือตามกฎ ในส่วนของแก๊งของ Family เลยก็คืออ้างอิงจาก หกจุดสอง เนาะเงินเดิมพันตรงเนี้ยครับถ้าเกิดเราไปหาเรื่องแก๊งเลเวลหนึ่งอะครับเงินเดิมพันต้องเล่นในส่วนของแก๊งเลเวลหนึ่งถูกไหมทีเนี้ยครับพอเงินเดิมพันเป็นส่วนของแก๊งเลเวลหนึ่งอะครับสล็อตมันจึงตามส่วนของเงินเดิมพันตรงนี้ไปด้วย เนาะในตรงนี้ อืมทีนี้ครับ อ่าเราตกลงกันที่สี่สิบเออในกรณีที่มีเออที่สี่สิบเอ็ดมาอันเนี้ยครับ ปรับเออและ M นะครับการขับรถชนคนไม่อนุญาตนะครับอนุญาตเป็นรถชนรถเท่านั้นแต่กรณีที่ชนรถเพื่อให้โดนคนอันนี้พิจารณาเป็นเคส by เคสตามหลักฐานนะครับ ส่วนต่อไปเข้าตกลงเพิ่มเติมครับเพิ่มถอนรายชื่อเพิ่มถอนไหม นอก peak time เท่านั้นนะ
สภาครับ
เซิร์ชว่าไงครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ คือในกฎมันบอกแค่ว่าเงินเดิมพันแต่ไม่ได้บอกว่าลดสล็อตหรืออะไรนะครับ
ครับผม อ่าครับไอ้ส่วนของเงินเดิมพันตรงเนี้ยอ่ะเงินเดิมพันตรงเนี้ยครับเราอ้างอิงจากแก๊งเลเวลหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ้างอิงเงินเดิมพันอ่ะในส่วนของสล็อตอะครับอ้างอิงไปด้วยกัน
พี่ร่อนพี่ร่อน ไอ้มันเป็นช่องตรงสล็อตยี่สิบอ่ะมันเอาออกไม่ได้ทำไง
ก็เอาง่ายๆครับคือในส่วนตรงเนี้ยคือ เราไปเปิดเรื่องกับแก๊งเลเวลหนึ่งอะครับเล่นตามสล็อตหรือเล่นตาม
เมาส์กูเองอะ เมาส์กูเอง
ส่วนของแก๊งเลเวลหนึ่งครับ
อ๋อ
ขออนุญาตได้ไหมครับ
ครับ
อ่าอันนี้จะคุยกับเซิร์ชครับ เซิร์ชอยากได้สีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมผมผมก็อยากได้สีขาวเหมือนกันเอาเป็นว่าเรา เรามาเล่นกันเต็มเต็มสุดๆไหมครับ สักครั้งหนึ่ง เพราะว่า ผมก็ว่าเซิร์ชก็น่าจะไม่ชอบหรอกที่แบบคนเยอะกว่าแล้วมาไล่ ถูกไหม เซิร์ชคงไม่อยากให้คนอื่นมองว่าเสียหรอก เราเอาเอาเต็มเต็มกันเลยไหมครับ ได้ไหมผมถือว่าผมขอได้ไหมครับ ขอเป็นวันที่สิบสี่ได้ไหมแล้วเราเล่นกันเต็มเต็มจะเงินเดิมพัน tier สองก็ได้ครับ ผมไม่ติดตรงนี้ อันนี้ถือว่าผมขอเซิร์ช
แต่ตอนนี้คนผมก็ไม่เต็มนะ ไม่ถึงยี่สิบเลยครับตอนนี้
ก็ก็นั่นไงครับถึง ยื้อเวลาสักนิดนึงไหมครับหาคนหรือว่าเอาคนมาเล่นหรืออะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ชิงสีเลยนะครับ ผมก็อยาก
แต่มันก็น่าจะ
อยากสู้แบบเต็มที่เหมือนกัน
พร้อมหรือเปล่าครับ
แล้วแต่เซิร์ชเลยครับอันนี้ถือว่าผมขอ
ผมว่าชิงสีนี่มันน่าจะต้องพร้อมทุกเมือง อันนี้ผมเข้าใจถูกไหม
งั้นไม่เป็นไรก็ได้ครับ ถือว่าช่างมัน เดี๋ยวผมขอไป
อืม งั้นในส่วนต่อไปครับเพิ่มถอนรายชื่ออันนี้คือเราจะเพิ่มถอนไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
อ่าไม่อีกฝ่ายแล้วครับ
ไม่เหมือนกันครับ
โอเค อันนี้ไม่อนุญาตเพิ่มถอนรายชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวให้สภาครับส่งสัญญา story ให้ทั้งสองฝ่ายดูนะครับให้ทั้งสองฝ่ายอ่าน ให้ละเอียดนะและทีเนี้ยครับ พออ่านแล้วให้พิมพ์ชื่อสกุลชื่อแก๊งแล้วก็รับทราบสัญญานะครับเดี๋ยวทักไปที่เบอร์สภาได้เลยครับ สภาแจ้งเบอร์ที
เอ่อทักมาที่เบอร์สองเก้าศูนย์สามสี่สี่ครับ
วงไหม ตอบวงมายัง
โอเค ทักมาที่เบอร์สองเก้าศูนย์สามสี่สี่ครับ
อันนี้อันนี้เซ็นสัญญาอยู่เนาะผมขอพูดเรื่องสุดท้ายแล้วกันเนาะเรื่องเรื่องเดียวเลยที่เราจำกัดเนาะสมมุติว่าแก๊ง A เนี่ยได้คะแนนเอ๋อเนี่ยได้เยอะแล้ว แล้วแบบแก๊ง B ไปบัฟใส่แก๊ง A เพื่ออยากให้ story ยุติ หรือแก๊ง A บัฟเพื่อให้ story ยุติเนาะในส่วนนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินเดิมพันหรืออะไรต่างๆ ผมไม่ให้คืนทุกกรณีนะครับ แล้วผมปรับแพ้ทั้งคู่เลยนะครับ ถือว่าไม่มีน้ำใจนักกีฬา ผมใช้คำนี้เลยนะไม่มีน้ำใจนักกีฬา เพราะมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ตอนนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมมีโทษให้อยู่แล้วตามที่ประกาศไว้ สองถึงสิบ เอ็ม ดูตามพิจารณาตามนั้นนะครับ โอเคเนาะขอขอสปิริตของพวกคุณแล้วกัน เอาแฟร์แบบแฟร์จริงๆเนาะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการบัฟเนาะขอรับ โอเคฮัลโหล
ครับผม
โอเคครับโอเคครับ
โอเค รู้เรื่องนะยูท่ารู้เรื่องเซิร์ชรู้เรื่องนะ ตามนี้ผมขอแค่นั้น ผมไม่อยากให้โดนปิด story แต่ถ้าเกิดอยากจะทำให้โดนก็ตามนั้นเนาะเออหลายๆหลาย ๆ คนที่ฟังด้วยนะ ผมไม่ได้หมายถึงสองแก๊งนะ ผมหมายถึงคนที่ฟังด้วยนะ อย่าลืมนะ เออไม่เดี๋ยวเมืองโดนปิดไม่มีที่เล่นนะบอกก่อนนะโว้ย
อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเราทราบสัญญาเสร็จแล้วครับเซิร์ชที่นี้เรามีตอนนี้เรามีในสล็อตยี่สิบสี่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวให้เราแจ้งรายชื่อสี่คนที่ไม่เข้าร่วมเล่น story นี้ให้กับทางสภาในเบอร์นั้นเลยก็ได้นะครับ
ได้ครับ
โอเคอืมแล้วก็ระหว่างเราทราบสัญญาเนาะเรียบร้อยไหมสภา
เอ่อเหลือของเซิร์ชครับ
โอเค
โอเคครับ
ฮัลโหลครับขอขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ระหว่างรับทราบสัญญาตรงนี้ครับหน่วยงานขออนุญาตชี้แจงการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะยกเลิกในส่วนของสามนาทีที่เริ่มไล่ในไฟล์แรกนะครับ หน่วยงานจะไม่มีการรอสามนาทีใน fight แรกนะครับ ถ้าเคสห่อมาหน่วยงานจะเริ่มไล่เลยทันที แต่ว่าหน่วยงานครับจะไม่มีการไป scout นะครับ หน่วยงานจะประจำจุดแค่สอนอในเมืองอ่าโรงพยาบาลทะเลทราย หรือสอนอเมืองบนเท่านั้นนะครับ แค่สามจุดนี้เท่านั้นครับ จะไม่มีการไป scout หรือไปแคมป์จุดตรงไหนก็ตามครับ ถ้าเคสห่อเคสแรกเด้งมาเมื่อไหร่ หน่วยงานจะเริ่มไล่ทันทีเลยนะครับ ส่วนหากเป็น fight ใหญ่ถัดไปสมมติว่าเรา fight ตรงนั้นอยู่ แต่ยังไม่ทันเริ่มห่อ หน่วยงานจะไม่ได้ดักรอเพื่อไล่นะครับแจ้งให้รับทราบว่าในส่วนของสามนาทีตรงนี้ยกเลิกแล้วนะครับ เพื่อในบัตรประกันเราน่าจะทราบนะครับ ที่ทางเมืองประกาศว่ามาในวันที่สิบก็ว่าจะเป็นการ test ก่อนที่บัตรประกันเข้ามาครับในแบบนี้
จัดการเลย
ส่วนการทำงานอื่นๆ ของตำรวจและหมอ
เตือนแล้ว
ทางเซิร์ช
หน้ากากหมี
กับทางซิมเพิลอันนี้น่า เอ๊ะอ่ะขอโทษขอโทษนะครับ ทางเซิร์ชกับยูท่านะครับ
ซิมเพิลอยู่นี่ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ซิมเพิลไม่เกี่ยวครับ
ทางเซิร์ชกับยูท่านะครับ น่าจะทราบการทำงาน อันนี้มีสงสัยการทำงานตรงไหนไหมครับ ทั้งตำรวจและหมอเลยทาง
ไม่มีครับเซิร์ชไม่มีครับเซิร์ชไม่มีครับ
ทางยูท่ามีไหมเอ่ย
ไม่มีครับไม่มี
โอเคครับ ถ้างั้นก็เป็นตามนี้นะครับ เรื่องค่าปรับมีอะไรสงสัยไหมครับ ของทางตำรวจครับ สามารถสอบถามได้นะครับ
โอเคครับ ถ้าหากไม่มีนะครับ ทางตำรวจจะมีจะมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีของการหลบหนีลงน้ำนะครับ ถ้าในกรณีของการหลบหนีลงน้ำเนี่ย ถ้าตำรวจตามไปได้จะทำการอุ้มในครั้งแรกนะครับตำรวจจะทำการอุ้มก่อน แล้วถ้าเรายังฝืนที่จะกด X เพื่อที่จะให้มันหลุดออกมา หรือเราจะดิ้นยังไงให้มันหลุดออกมานะครับตำรวจจะทำการแดกให้เราสลบภายในน้ำเลย แล้วจะโดนข้อหาหลบหนีหลังการจับกุมเพิ่มเติมนะครับ แต่จะไม่โดนคูณห้านะ ในกรณีของการหลบหนีลงน้ำนะครับ แล้วก็ขอเสริมเพิ่มเติมเรื่องของกรณีที่ว่าเราปรับเปลี่ยนเรื่อง cooldown สามนาทีนะครับระหว่างนี้ครับ ทางตำรวจทางหมอจะไม่มีการไป scout ไม่ว่าใช้ฮอใช้คนหรือใช้อะไรก็ตาม ทางตำรวจและหมอจะ standby อยู่สามจุดนะครับ คือสนเมืองบนสนทะเลทรายแล้วก็สนในเมือง หากมีเคสแรกกดขึ้นมาเมื่อไหร่ทางตำรวจจะเริ่มสตาร์ทออกจากทันที และถ้าเจอตลสามารถไล่ได้เลยนะครับ อันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
เซิร์ชไม่มีครับเซิร์ชไม่มี
ทางยูท่ามีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคครับงั้นในส่วนต่อไปนะก็คือ อ่ะในส่วนต่อไปที่น้องฝ่ายเมื่อกี้แจ้งความส่งว่าจะทำสัญญาในส่วนของการเปลี่ยนสีอะครับ ยังประสงค์ที่จะทำกันอยู่ไหมในตรงนี้
ทำครับท
อีกฝ่ายแล้วครับยินยอมไหม
ว่าไง
โอเคงั้นฝ่ายยินยอมที่จะทำเนาะ ในส่วนตรงเนี้ยครับรายละเอียดสัญญา เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดสัญญาให้ฟังถ้าเกิดมีตรงไหนอยากปรับแก้ ให้เรา บอกมาได้เลยนะ
ไม่ได้เข้ามาหลายวันเหรอ
ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นส่วนก็คือ ให้ทางแก๊งที่แพ้ไปเปลี่ยนสีสูทภายในเวลาห้าวัน อืมห้าวันเนี่ยคือเป็นห้าวันในการส่งไฟล์เนาะที่ทางสภากำหนดให้ ตรงเนี้ยครับถ้าช้ากว่ากำหนดทางสภาทำการปรับเงิน หนึ่งวันต่อหนึ่ง เอ็ม นะครับ อืมแต่ทีเนี้ยมันจะมีเพิ่มเติมว่า ถ้าผู้ที่แพ้ครับให้ใส่อะไรในการบ่งบอก
ครับ เดี๋ยว นะ
ได้ได้
ว่าเขาเป็นแก๊งเผื่อในกรณีที่เขาไปเล่นกิจกรรมต่างๆ
ได้
ที่ต้องใช้สัญลักษณ์แก๊งครับ อืมให้ใส่เป็นเกราะไหมหรือให้ใส่เป็นอะไร
เอาไงครับ พี่อยู่อยู่ท่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ให้ใส่มันจะกลายว่ากิจกรรมต่างๆที่ต้องใส่สัญลักษณ์แก๊งอ่ะ เขาเข้าร่วมไม่ได้
ใส่สูตรก็ได้ครับ
เป็นสูตรนะเป็นสูตร
เดี๋ยวให้ ให้ใส่สูตรก็ได้ ใส่เป็นสูตรอย่างเดียว
อีกฝ่ายเหรอครับ ไม่มี อ่าลองตกลงกันดูครับ โอเคครับ โอเค แล้วก็ ในกรณีที่แพ้เนาะก็คือสามารถใส่ได้แค่สูทแก๊งเท่านั้นนะครับจนกว่าจะเปลี่ยนสีสูทนะครับ หากใส่ชุดอื่นพบเห็นเก็บหลักฐานมาส่งให้สภาปรับครั้งละห้าแสนนะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนต่อไปถ้าเกิดผู้ที่แพ้เนี่ยครับมาติดต่อการทำธุรกรรมเปลี่ยนสีนะครับส่วนตรงเนี้ย สภาครับ ออกในส่วนของค่าทำธุรกรรมเปลี่ยนสีให้นะครับ อืม เน้นย้ำนะค่าทำธุรกรรมเปลี่ยนสีนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมส่ง เดี๋ยวให้สภาที่เรา รับทราบสัญญาเมื่อกี้ครับส่งให้เรารับทราบในส่วนของสัญญาการเปลี่ยนสีสูตรตรงนี้นะ
ท่านกำลังจะถูกลบกรุณาขึ้นรถของท่าน
สภารับเงินโอนไหมครับ
ไม่รับครับเงินสดครับ ค่าอะไรก่อนเดี๋ยว
ค่าเดิมพันไง
แป๊บนึงครับเดี๋ยวลองบอกแป๊บนึง
ฮัลโหลครับสภา
อ่า
สรุปเป็นเล่นพรุ่งนี้ใช่ไหมครับหรือวันไหนครับ
ใช่ครับสรุปก็คือตัดให้ไวที่สุดคือเป็นทุ่มครึ่งครับ
รีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับณตอนนี้เป็นรีเดียวอยู่
ได้ครับได้
โอเคโอเครอนั้น
ไว้ไว้ฉัน
ประมาณไหนอะ
ไปเก็บรถไง สมน้ำหน้ารถหาย ไว้ไว้ไว้
แต่วันนี้ลง
หมายถึงอะไรหมายถึงประกาศ
ครับเดี๋ยว
เหรอหรืออะไร
ได้เลยเดี๋ยวผมมีเรื่อง
โอเคงั้นระหว่างนี้เดี๋ยว
ไปคุยก่อน
แจ้งในส่ข้อมูลที่ยังไม่ได้แจ้งก่อนแล้วกันเนาะ
ขออนุญาตลงโกก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมน่าจะมาไลฟ์ story แล้วกัน
แรกก็คือ ในกรณีที่เราไปเล่นอุ้มเอ๋อกันนะครับ แล้วมีการ cast
วันนี้นะผมน่าจะเป็นไปไล่ story
พบปัญหาอะไรก็ตามสมดุลหรืออะไรก็ตามนะครับ
ไม่ได้ ทำอย่างอื่นละ
ให้เรารีบแจ้งห้องเคสอุ้มเอ๋อ